อาจารย์ไว้คะช่วงนี้นะคะมีราศีไหนบ้างคะที่ความรักรสขมแต่การเงินเนี่ยอุดมสุขอุดมทรัพย์มากเลยหรือเรียกว่ารักอาจจะไม่ดีแต่ว่าการเงินเนี่ยดีมาก
ครับก็เน้นเงินล้วนๆนะครับผมเรื่องของความรักอาจจะอย่าเพิ่งสนใจนะครับเพราะว่าดวงการเงินพุ่งดวงความรักเฉยๆนะครับราศีกุมนะครับเป็นหนึ่งในราศีที่
ใช่ค่ะ อ่าใช่ อ่าราศีกุมค่ะ
การเงินดีนะครับเพราะว่าอิทธิพลในเรื่องการเงินเนี่ยก็เด่นมาเรื่อยๆนะครับผมในช่วงครึ่งปีหลังก็ยังเป็นช่วงจุดพีคนะครับมีโอกาสได้เงินแต่ละเดือนเยอะขึ้นนะครับส่วนเรื่องการลงทุนดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของคู่เนี่ยต้องบอกว่าราศีกุมเนี่ยมีดาวอาทิตย์นะครับเป็นตำแหน่งเรือนคู่นะครับคราวนี้อิทธิพลของดาวเสาร์เล็งอาทิตย์อยู่นะครับเขาเรียกว่าคู่ธาตุไฟถ้ามีคู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะทำให้อารมณ์หงุดหงิดง่าย
ทะเลาะกันง่าย
นะครับทะเลาะกันง่ายก็เลยทำให้เป็นปัญหาชีวิตก็เป็นผลกระทบต่อเรื่องการหาเงินเพราะฉะนั้นถ้าโสดจะ
ค่ะ หรือว่า ค่ะ จะดีกว่า
รวยกว่านะครับครับผม
อ่าหรือว่ามีมีคู่อาจจะขัดโชคขัดลาภอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับหรือไม่ก็ประคับประคองกันไปนะครับคนที่เกิดราศีกุมถ้ามีคู่อยู่แล้วก็ไม่ต้องเลิก
อ่า ก็ ให้ใจเย็นๆกัน
นะครับใจเย็นๆนะครับผมครับ
<laughs> ค่อยๆคุยกัน ต่อไปค่ะราศีอะไรคะ
ราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยคือดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยดาวการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าโคจรเดินหน้ามาตลอดนะครับในจังหวะของดวงนะครับเพราะฉะนั้นราศีมีนก็จะเป็นอีกหนึ่งราศีที่เด่นเรื่องการเงินไปต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่าเรื่องคู่เนี่ยเป็นตำแหน่งของดาวพุธนะครับซึ่งราหูนะฮะเล็งดาวพุธมาตั้งแต่เมื่อปลายปีหกหก
ค่ะ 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 อืม อ่าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลามีคู่เนี่ยอาจจะพบพบปัญหาในเรื่องของ condition หรือว่า
อืม
ปัญหาที่เป็นผลกระทบในเรื่องการสื่อสารการเจรจาติดขัดตรงนี้ก็ต้องค่อยคอยดูประคับประคองกันไปนะครับ
ค่ะ อ่าค่อยพูดค่อยจา
ใช่ครับ อีกราศีนะครับคือราศีมิถุนครับราศีมิถุนเนี่ยดาวการงานการเงินทุกอย่างเนี่ยครับผมอยู่ในจังหวะที่มีดาวพฤหัสโคจรไปตกตำแหน่งวินาศ
ตอบค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องยากๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นของคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคู่ครองก็ยังต้องดูเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราศีถัดไปคือราศีสิงห์ครับราศีสิงห์เนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับผมแล้วก็มีดาวเสาร์โคจรเข้ามาเล็งดวงชะตานะครับเสาร์เนี่ยเป็นอริกับดวงนะครับไปอยู่ในตำแหน่งเรือนคู่เลยทำให้คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยเวลามีคู่แล้วเครียดนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ราศี ค่ะ อื ม
ก็จะเป็นปัญหาของคนที่เกิดราศีสิงห์แต่ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยไม่ได้ติดผลกระทบใดๆนะครับก็ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องการเงินโดยเฉพาะ
อ่า ค่ะก็ ไปได้เรื่อย
ในช่วงปลายปีนะฮะเพราะว่าเป็นจังหวะที่เดี๋ยวมีดาวการเงินโคจรมาทับตำแหน่งราศีสิงห์นะฮะในช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ครับ
ก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยไม่มีก็ได้
ครับผม
แต่ถ้าไม่โสดเนี่ยก็ค่อยๆประคับประคองกันไปอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าสี่ราศีนี้นะคะเป็นราศีที่ความรักอาจจะไม่ดีแต่ว่าการเงินดีมากถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆแบบนี้นะคะฝากติดตามดวงD อยู่ทุกช่องทางแล้วก็ฝากติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ